เฮ้ยโอเยสวัสดีครับ สำหรับวันนี้เจอกับผมนะครับต้นซ่าในรายการ ร็อคซ่ารีวิวนะครับ เกมนี้เป็นเกมเอ่ออ่านชื่อเกมได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย เป็นของภาคสองนะครับ แล้วคุณก็จะเจอกับผมนะครับผมกำลังเล่นอยู่เลยนะครับ เล่นได้ไปแค่นิดหน่อยเอง แล้วผมก็เอ่อการอัดคลิปของผมครั้งแรกก็มีครั้งที่สองก็มีปัญหานะครับ ผมก็เลยมาอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนแรกอัดไปแล้วนะครับแต่ผมลืมอะไรสักนิดหน่อยนะครับผมก็เลยแบบ ต้องอัดใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับเริ่มกันเลย ถึงเล่นที่ save save ของผมก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูทำอะไรได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเมื่อกี้นี้ เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ที่ผมดิ เดี๋ยวนะ ดูของในตัวก่อน เฮ้ยกูทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะ กูมีท็อตด้วย เฮ้ยนี่มันเซิร์ฟคนอื่นหรือวะ อ้าวเซิร์ฟคนอื่นนี่ว่า โอเค กูจะทำกูจะจำทางได้ไหมเนี่ยแม่ เออก็ช่างมันเถอะ นะครับเซิร์ฟเซิร์ฟใครเซิร์ฟใครช่างแม่ง นะครับ คือกูไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เรื่องของใครของใครช่างแม่งกูไม่มีปัญหานะครับ คนดูมันจะมีปัญหาไหมครับ ถ้าไม่มีก็ดีไป ถ้าคนดูมีปัญหานี่แบบ ผมประท้วงเลยฮะ มีปัญหาอะไร โอ้ยยันแม่ เอ้ยเอาท็อตมาตีได้ด้วยนะครับโอ้โห เมฟ กูจะได้แดกปูเผาเอาเว้ย โอ้โหแม่งมืดแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่มึงยัง ไอคนที่มันมาเล่นเซิร์ฟนี้มันยังไม่ได้สร้างเรือเหรอวะ เออช่างแม่งเหรอกูไปนี่ใหม่เอง เดี๋ยวกูเล่นเองนะเล่นช่วงต่อกับช่วงต่อเองนะครับ ผมนะครับ เกมนี้เป็นหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หลายคนอาจยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นเกมนี้นะครับก็เรื่องของมึงนะครับ สำหรับผมกูรู้แล้วว่ามันเล่นยังไงนะครับ เอ่อมึงมีกล่องเก็บของบ้างหรือเปล่า มันไม่น่าจะมีกล่องเก็บของได้ อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะมาใช้ทำอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่เคยมาทำเหมือนกัน มันใช้ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ เออดูของในตัวก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เออเดี๋ยวเลือกที่ทำไอ้นี่ก่อน โอเคครับแล้วก็ถือขวานที่ขวามา เลือกเอ่อที่เก็บของ ทำยังไงบ้างครับ เผาวางเผาวางโอ้เถาวันหมดนะครับ นอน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 กดตัววายครับ นอนก็มาที่เตียงแล้วกดตัววายอ้อ ไอ้เหี้ยกูตกใจ นึกว่าเสียงอะไรโอ้ no มึงเดินเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม อ๋อโอเคนะครับเดินเดินไปบ่อน้ำครับ เดินไปบ่อน้ำบ่อน้ำอยู่ทางนี้นะครับ คือบ่อน้ำจะอยู่ทางนี้นะครับ ทางขดนะฮะแบบภูเขาหินตรงนี้ทางขวามือนะครับ เฮ้ยมันยังไม่ได้เก็บเลย เก็บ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  กินน้ำ กินซะ โอ้เกือบตายโหงแล้วไม่เอามึง โอ้โอ้ แม่ นะครับ เออเดี๋ยวนะ เออไม่ค่อยมีไม้เลยเดี๋ยวไปเก็บไม้อ่ะ เก็บไม้ก็ไปพร้อมรบกับสิงโต ไปรบกับสิงโตนะครับ ทำเออทำทำหอกนะฮะ เพื่อที่ไปสู้กับสิงโตเจ้าป่านะครับ เจ้าป่าไม่เจ้าป่าเดี๋ยวมันก็รู้นะครับ โอ้มาสู้ นะ อึดอึด ใครเป็นใครเป็นเจ้าป่าเดี๋ยวก็รู้นะครับ เพราะว่าเราใช้หอกสองครั้งนะครับ ทำตีทีเดียวแม่ง ใช้หอกเฟี้ยงใส่แม่งสองทีแม่งตายแล้วอะ แต่แม่งกัดเราสิบกว่าครั้งอะเรายังไม่ตายเออ สิงโตแม่งกัดเราสิบกว่าครั้งเรายังไม่ตายนะครับ แต่เราเฟี้ยงหอกใส่แม่งสองครั้งแม่งตายห่าแม่งทำเกมมาได้แบบ ให้เราชนะเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมทำ เอ้านี่ไงโอ้นี่ก็มี เราก็ลืมดูนะครับ นี่ สิ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ผมไปอ่านมาว่าสิงโตมันจะเกิดทุกเช้านะครับตัวละเช้าตัวละตัวหนึ่งวันนะครับ เฮ้ยโยเข้ามา โอเคฆ่ามันเรียบร้อยนะครับ สงสัยหอกที่ผมปาไปอันแรกมันสงสัยจะแบบ เคลี้ยงเลยไปเลยนะครับ นะครับพอเปลี่ยนอย่างนี้แม่งก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ โอเคไม่มีปัญหา เออบ้านกูอยู่ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออจะสร้างนี่ดีหรือเปล่าวะบ่อน้ำสร้างดีหรือเปล่า คิด น่าจะสร้างนะเพราะว่าเราอยู่ไกลจากแหล่งน้ำมากไกลจากแบบไอ้นี่น้ำมากเลยอะ นี่มึงฉลาดหรือโง่นี่มึงฉลาดหรือมึงฉลาดวะ อ๋อเราเอาอันนี้มาหรือเปล่า ถึงจะเผาได้อ๋อโอเค ลืมนะครับลืมลืมชั่วขณะ ไม่ชั่วขณะกูลืมเลย นะครับ ก็ เอ่อ ไปเอาอันนี้ก่อน ของที่ผมว่าคือไอรอนนั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะจอร์ด เออไม่มีนี่หว่า โอเค เราใช้นี้กับอันนี้ บวกกันนะครับอ้าวไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไอ้นี่ยังไงวะ เฮ้ยหรือว่าต้องขุดไอรอนก่อนวะ ก็อันนี้ มาทุบอันนี้ ให้เกิดมันอันนี้ นะครับ จะต้องจำไว้ต้องเอาเอาอันนี้ผสมอันนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นอันนี้แล้วก็อันนี้กับอันนี้ มาบวกกัน อ้าวกูมั่วเหรอ เดี๋ยวนะ มึงยังไงครับ หรือเปล่า อ๋อ ไอเราก็โง่ตั้งนานนะฮะ จำไว้อย่าไปโง่นะฮะอย่าโง่ โอเคเอาไปจอบวันนี้แล้วก็มีเริ่มงานอะไรได้ง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ๋อ ต้องใช้ขวาน เอ่อใส่ไม้ใส่ไม้ใส่ไม้ใส่อ้าวหมด หาท่อนไม้แถวนี้มาเลยก็ได้วะ โอเคแต่ทิ้งของไว้บางอย่างนะครับ เออเรายังไม่มีนี่ ทิ้งทิ้งไว้ก่อน เรายังไม่มีหนังสติ๊กก็ทิ้งทิ้งไปเลยนะครับ เออ ทิ้งทิ้ง สักครู่ มาครับ โอ้โห เออคือที่ผมบอกนะครับถ้าเรายังไม่มีเออเฮ้ยถ้าขนนกเนี่ยเราต้อง ทิ้งไปเลย นะครับอันไหนที่เรายังไม่ใช้ก็ทิ้งไปเลยอันนี้ก็ทิ้งไป เออมันไม่ได้ทิ้งหรอกครับคือวางไอเทมไว้เหมือน Don't Starve มานะฮะ วางไว้อย่างนั้นไปตลอดเลย ไม่ตลอดแล้วก็กดเก็บได้ไม่เป็นไร เราอย่าไปอะไรกับมันมากนะครับ โอเค drop ทิ้งไปซะ ก็ drop ของอยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ย ไม่ต้องไป drop ไกลนะครับ เอาแต่อาหารกับเครื่องมืออุปกรณ์เราไป แล้วก็จะไปเก็บ เออเก็บเก็บฝ้ายกันนะครับ หรือว่าดอกดอกฝ้ายนั่นเองนะครับ เก็บ เก็บไปเพื่ออะไรนะครับเก็บไว้เป็น เอาไปทำที่เก็บ เอ่อ เอาไปทำที่สะดุ้งอ๋อมาถึงแล้ว เนี่ยนี่ก็คือ ดอกฝ้ายนะครับ เก็บมาให้เยอะมากที่สุดนะครับ เก็บได้ ยิ่งเก็บได้ เก็บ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 เยอะๆเนี่ยยิ่งเก็บเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งเก็บน้อยยิ่ง ยิ่งเฮี้ยนะเอ้ย นะครับ ฉลาดมากเลย โอเค เอ่อ วิธีปลูกปลูกปลูกไอ้นี่นี่ปลูกไม่เป็นเหมือนกันนะ ทำได้แต่ปลูกข้าวนะปลูกอย่างอื่นนี่กูปลูกไม่เป็น เอาแน่ๆเลยกูปลูกไม่เป็นนะครับ คือกูไม่ได้เรียนรู้มากู กูโหลดมากูก็เล่นเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผมโหลดมาผมก็อัดเลย โหลดเกมเสร็จแล้วกูก็อัดแม่งเลยนะครับโอเค ไปดื่มน้ำซะหน่อยนะครับถือท็อตไว้จะมืดแล้ว วิ่งให้กูหน่อยวิ่งให้กูหน่อยนะครับ วิ่งไม่ได้เกมนี้แม่งเป็นอะไรไม่รู้ของแม่ง คือมึงจะให้ตัวละคร นะครับมันจะให้เราวิ่งหน่อยก็ไม่ได้ แม่งก็ให้กูเดินอยู่อย่างเงี้ยรอบเกาะ เออมึงเดินไปเถอะจะให้กูยืดเยื้อเกมยืดเยื้อคลิปก็เออเรื่องของมึงอ่ะ แต่จริงๆแม่งก็ทำอย่างนี้นะจักนะ ตามความคิดของผมแล้ว ก็ต้องหาปลั๊กไฟแถวๆนี้ไม่รู้มันทำท็อตยังไง ทำไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยไปดูเอ่อวิธีทำทอสนะครับ คือโคมไฟที่ผมถืออยู่ไหนไม่รู้ทำยังไง คือผมมามันก็มีอยู่แล้วนะครับ คือมันเป็นแมปมันเป็นเอ่อ แมปของคนอื่นเขาอยู่แล้วอยู่ดีๆแม่งก็มาอยู่ข้างในนี้เฉยเลยผมก็ไม่รู้ด้วยเหตุประการใดนะครับ คือไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเออ รู้สึกว่าท็อตมันกระจายได้น้อยกับอยู่ตรงนู้นหนึ่งที่ หนึ่งที่ หนึ่งที่เป็นอาณาเขตนะครับ แล้วที่ผมชี้ไปหนึ่งที่หนึ่งที่นั่นไม่ใช่ไม่ใช่ท็อตนะคือกองไฟนี่แม่งเลย นะครับเล่นของสูงนะ เล่นของสูงแม่งเลยนะ โอเคเอามานอนกันเถอะ นอนเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลชักเว้า ชาติจะยึดเอื้อมน้ำลง เอ้ยชิบหายไฟดับ อ้าว ไฟดับทอสก็ไม่ติดด้วยนะครับ โอ้ดูดิไฟดับแล้วดู ไฟดับทอสก็ไม่ติดไฟอารมณ์อะไรก็ไม่ติดนะครับ พอมืดแล้วเราต้องรีบกลับบ้านเลยนะ เฮ้ยอ๋อนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไม่ได้นะครับ ช่างแม่งตัดไปก่อนเลย ผมต้องการต้นไม้ต้นนี้ มึงจึงพังให้กูซะโอ้ย ฟ้าผ่าไอ้เหี้ยกูกลัวฟ้าผ่า เร็ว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  อ๋อ อ๋อทำไมกูหลับตื่นมาฝนมันยังตกอยู่วะ หยุดให้กูหน่อย หยุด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 ตกได้ละ หยุดตกดูดิผมนอนไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะแล้วแม่งก็ยังตกอยู่อีกอะฝนน่ะ ไอ้เหี้ยกูรำคาญเสียงฝนมึงเข้าใจปะ หยุดตกเถิดขอร้อง ไอ้สัตว์เอ้ย โย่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  นะครับสภาพเนื่องจากสภาพอากาศไม่ดีนะครับ ผมจะหยุดคลิปนะครับ เมื่อกี้เสียงฟ้าผ่าใช่ไหม ตอบกูที มันจะเสียงฟ้าผ่าใช่ไหม โอเค no งั้นกูงั้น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 ตอนนี้ก็ทำการหยุดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับ